ความลับที่ทำให้มือถือ Samsung ประสบความสำเร็จคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันคือการทำ Lifestyle Phone ที่ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดไว้ มาดู Galaxy A55 5G กันรอบนี้นะ การออกแบบเรื่องแรก ขอบเครื่องเนี่ยเป็นโลหะนะ แข็งแรงมากๆ ดูแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน และที่สำคัญเนี่ย ตัวเครื่องต้องทนน้ำทนฝุ่นได้แบบนี้เลยทุกคน เป็น IP67 มันทำให้ผู้ใช้แบบว่าแบบมั่นใจได้ไม่ยากไงเวลาใช้งานใช่ไหมว่าเออมันจะปลอดภัยได้ใครเห็นด้วยบ้าง ต่อมาเรื่องกล้องเนี่ยปรับมานะ 4K กล้องหน้ากล้องหลังจัดไป สายคอนเทนต์เนี่ยสบายนะ แล้วก็ Exynos 1480 รุ่นใหม่นะคะ ถูกนำมาใช้พร้อมกับปรับ GPU เป็น AMD RDNA 2 Eclipse 530 นะคะ กินไฟน้อยลงนะคะ เล่นเกมจริงๆมันได้แหละ แต่ว่ารอเกมอัปเดตมารองรับนะ รับรองวิ่งฉิวแน่นอน หน้าจอแบบ Super AMOLED 120 Hz ขนาด 6.6 นิ้ว พร้อมลำโพงคู่ที่เสียงใช้ได้ แล้วว่าแน่นกว่าตัวแพงๆด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยไอความมาเป็นมือถือแบบนี้เนี่ย เครื่องสวยกันน้ำได้จอสวยกล้องดีซอฟต์แวร์มั่นใจได้เนี่ยล้วนแต่หลอมรวมออกมาให้เป็นมือถือ Samsung แบบทุกวันนี้ไงล่ะ รู้นะว่าต้องดูรีวิวที่ไหน